คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการต่อยอดนะครับกลยุทธ์การเทรดแบบ Breakout ที่เคยแนะนำไปแล้วตอนคลิปวิดีโอที่ EP 62 ครับ โดยผมจะนำตัวระบบ Trailing Stop เข้ามาช่วยทำให้ตัวเปอร์เซ็นต์ Profit เนี่ยสูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยครับ สวัสดีพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ครับ ในอาทิตย์นี้เองนะครับ ผมมีกลยุทธ์การเทรดนะครับ เป็นการต่อยอดจากคลิปวิดีโอ EP ที่ 62 ครับ เป็นกลยุทธ์การเทรดแบบ Breakout เพื่อนๆนะครับ สามารถนำปรับไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งในส่วนของ Stock Forex แล้วก็ Crypto ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราทำการ set up ในส่วนของ Indicator กันก่อนครับสำหรับ indicator ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น indicator นะครับ ตัวเดียวกันกับในส่วนของคลิปที่ EP 62 ครับ ตัวแรกครับที่เราจะใช้ก็คือตัว zigzag ครับสำหรับค่า zigzag นะครับ ค่า input เนี่ยเราใช้เป็นค่าเดิมนะครับ จากนั้นครับเราจะใช้ indicator ตัว EMA อีก 3 แท่งครับผมสำหรับ EMA นะครับที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมี period ที่ 9 ครับสำหรับตัว method ครับใช้เป็น exponential นะครับ EMA เส้นที่ 2 ครับ เราจะใช้ในส่วนของตัว period ที่ 21 สำหรับสีนะครับ ผมใช้ให้เป็นสีฟ้านะครับ และ EMA ตัวสุดท้ายครับ เป็น EMA period ที่ 55 ครับ ผมเซตให้เป็นสีขาวครับ ครับ เท่านี้ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ set up template นะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยไปดูในเรื่องของขั้นตอนการเทรดแบบ step by step กันใน part ถัดไปกันเลยครับ หากเพื่อนๆสนใจที่จะสนับสนุนช่องของเรานะครับ โดยการสมัครเปิดพอร์ตภายใต้ลิงก์ที่ผมแนบใน description เพื่อนๆสามารถรับ EA ที่มีฟังก์ชันพิเศษเพิ่มเติมได้ โดยนะครับ EA ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีการกำหนดวันหมดอายุ และจะมีฟังก์ชันสำหรับ MM ครับ ก็คือการกำหนด Risk per trade รวมถึงนะครับตัว indicator ต่างๆเนี่ยสามารถปรับตั้งได้ และที่สำคัญครับ ท่านสามารถขอรับ EA พิเศษที่ผมทำเฉพาะผู้ที่ทำการสนับสนุนช่องของเราได้เท่านั้นนะครับ part นี้นะครับเรามาดูในเรื่องของการเปิดออเดอร์ทั้ง Buy และ Sell ครับ และเนื่องจากนะครับผมมีการเคยแชร์ในเรื่องของกลยุทธ์การเทรดนี้ไปแล้วที่ EP 62 นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขออธิบายในเรื่องของขั้นตอนการเปิดออเดอร์แบบไวๆนะครับ ในส่วนของ step แรกครับ ให้ confirm ในส่วนของตัว zigzag ครับ ตัวกราฟนะครับต้องมีการปิดตัวเหนือเส้นตัว High เดิมนะครับของตัว zigzag ครับ เมื่อพบแล้วนะครับให้ไปทำการ confirm ในส่วนของเส้น EMA สำหรับเส้น EMA นะครับ ต้องทำการวาง pattern แบบนี้นะครับ ก็คือ EMA 9 ครับ สูงกว่า EMA 21 และ EMA 21 นะครับ สูงกว่า EMA 5 ครับ ตรงนี้เป็นการ confirm ว่าทิศทางของราคานะครับ มีแนวโน้มจะไปในส่วนของขา buy นะครับ เมื่อเราพบทั้ง 2 step ครับ จะทำการเปิดออเดอร์ buy ในกราฟแท่งถัดไป สำหรับตัว stop loss นะครับ เราจะเซตที่เป็นตัว low เดิมนะครับ นับย้อนกลับไป 3 แท่งครับ low ไหนต่ำสุดเราเซตตัวนั้นเป็นตัว stop loss นะครับ แล้วก็สำหรับกลยุทธ์นี้นะครับ เราจะวาง TP นะครับ โดยใช้ RR นะครับ ไม่น้อยกว่า 2 เท่านะครับ ก็คือมากกว่า 2 เท่าก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับคู่สกุลเงินที่เราทำการใช้กลยุทธ์นี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการตัว backtest หรือว่าลอง optimize ค่าดูนะครับ จะหาค่า RR ที่เหมาะสมครับ จากนั้นครับเมื่อทำการเปิดออเดอร์แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปครับ ก็คือเราจะทำการ Trialing Stop ตัว stop loss นะครับ ก็คือเราจะปล่อยนะครับให้กราฟเนี่ยมีการเคลื่อนตัวไปนะครับ เมื่อไรก็ตามครับที่ตัว zigzag นะครับทำตัว low ใหม่นะครับ หลังจากที่เราเปิดออเดอร์นะครับ เกิด low ใหม่เมื่อไหร่นะครับ ให้เราทำการเลื่อนตัว stop loss ไปที่ low ใหม่ครับ จะเห็นได้ว่านะครับจากกราฟตัวนี้นะครับ low ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นจุดเดียวกับที่เราเปิดออเดอร์นะครับทำให้การเทรดออเดอร์ไม้นี้เนี่ยเราจะไม่ขาดทุนแล้วครับ จากนั้นก็ทำการรอนะครับ สำหรับกลยุทธ์นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าออเดอร์ไม้นี้เรา TP ไปเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้ากรณีถ้ายังไม่ TP ครับ หรือเราตั้ง RR ที่สูงกว่า 2 เท่านะครับ ถ้ามีการทำ low ใหม่เรื่อยๆ ให้เราขยับตัว stop loss ตาม low ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เองเป็นการช่วย save ในเรื่องของการขาดทุนของเรา เดี๋ยวเรามาทวนในส่วนของ Buy step ซ้ำกันนะครับ ขั้นตอนแรกครับ กราฟต้องมีการปิดตัวเหนือตัว high ของ zigzag ครับ จากนั้นครับ confirm ตัวเส้น EMA ครับ EMA ทั้ง 3 เส้นนะครับ ก็คือต้องวาง pattern ตามนี้นะครับ ตัว EMA 9 มากกว่าตัว EMA 21 นะครับ แล้วก็ตัว EMA 21 มากกว่า EMA 55 นะครับ จากนั้นครับให้ทำการเปิดออเดอร์ buy ในกราฟแท่งถัดไป เมื่อเราทำการเปิดออเดอร์แล้วนะครับ กรณีที่ตัว zigzag นะครับทำตัว low ใหม่นะครับ ให้เราเขยื้อน stop loss นะครับ ตาม zigzag ตัว low ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะ TP หรือว่ากราฟจะมาโดน stop loss ของเราครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ order sell กันบ้างครับ step ที่ 1 ครับ confirm ว่ากราฟนะครับมีการปิดตัวต่ำกว่าตัว low เดิมของตัว zigzag ครับ เมื่อเราพบแล้วนะครับ ให้ไป confirm ในส่วนของเส้น EMA สำหรับเส้น EMA นะครับ ตัวเส้น EMA 9 ต้องอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA 21 ครับ และเส้น EMA 21 ต้องอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA 55 ครับ เมื่อเราพบแล้วครับ ให้ทำการเปิด Order Sell ในกราฟแท่งถัดไป และเช่นเดิมนะครับสำหรับการ step ที่ 4 นะครับ เราจะใช้การ Trialing Stop ครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเราเปิด Order Sell เนี่ยให้เราสังเกตตัว zigzag นะครับว่าทำตัว High ใหม่หรือเปล่านะครับ ถ้า zigzag นะครับมีการทำ High ใหม่เกิดขึ้นนะครับ โดย High นะครับจะต้องเป็น High ที่ต่ำลงมานะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการขยับตัว Stop Loss มาที่ตัว High ใหม่นะครับ และเราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ กรณีที่ตัวเส้น zigzag นะครับเกิด High ใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จากนั้นครับเราก็จะทำการปล่อยออเดอร์ จะเห็นได้ว่าออเดอร์ไม้นี้นะครับเราก็สามารถ TP ไปได้ครับ เดี๋ยวเรามาทวนในส่วนของ Sell Step ซ้ำกันอีกครั้งครับ ขั้นตอนแรกครับกราฟต้องปิดตัวต่ำกว่าตัว low ของตัว zigzag ครับ จากนั้นไป confirm เส้น EMA ครับ เส้น EMA 9 นะครับต้องอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA 21 นะครับ และตัว EMA 21 นะครับต้องต่ำกว่า EMA 55 จากนั้นให้ทำการเปิด Order Sell ในกราฟแท่งถัดไป แล้วเราจะคอย confirm ว่าในส่วนของตัวเส้น zigzag ครับมีการทำตัว High ใหม่ไหม โดยตัว High นะครับต้องมีการเกิด High ที่ต่ำกว่า High ก่อนหน้านะครับ เราจะทำการขยับตัว Stop Loss ไล่ลงมาเรื่อยๆครับ ผมได้นำกลยุทธ์นี้นะครับไปเขียนเป็น EA ครับ แล้วก็ทำการ backtest ดูในตลาดนะครับ ผลที่จะได้นะครับเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูใน part ถัดไปกันเลยครับ ครับแล้วนี่เป็นผลการ backtest นะครับ ผม backtest ที่ตัว Product ตัวทองครับ โดยใช้ time frame ที่ H4 ผมทำการ backtest ที่ระยะเวลา 1 ปีครับ คือตั้งแต่ปี 2023 นะครับ จนถึงต้นปี 2024 ครับจำนวนการเปิดออเดอร์ทั้งหมด 16 ออเดอร์ด้วยกันนะครับ ตัวเปอร์เซ็นต์ winning ครับ อยู่ที่ 68%สำหรับตอน backtest ครับ ผมใช้ RR อยู่ที่ 1 ต่อ 3.5 เท่า สำหรับตัว maximum drawdown ครับ จะอยู่ที่ 17%ครับ และตลอดระยะเวลาการ backtest นะครับ ตัว profit จะอยู่ที่ 106%สำหรับกลยุทธ์นี้นะครับ เหมาะในช่วงที่ตลาดเป็นเทรนครับสำหรับค่าเริ่มต้นนะครับในการเทรดครับ ผมใช้หลอตที่ 0.03 ครับ แล้วก็เงินเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 US ดอลลาร์ ในกลยุทธ์นี้เองนะครับ ผมให้ strategy rank อยู่ที่ 4 ดาวครับ เพราะว่าตัวเปอร์เซ็นต์ winning มากกว่า 50% RR มากกว่า 1 ต่อ 1 นะครับ maximum drawdown น้อยกว่า 30%และตัวเปอร์เซ็นต์ profit ครับมากกว่า 10%ครับ ถ้าเราลองเปรียบเทียบนะครับ ใช้ EA ที่เป็น EP ที่ 62 นะครับ ก็คือไม่มี Trialing Stop นะครับ เทียบกับตัว EA ที่มีการทำ Trialing Stop เข้าไปนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ จุดที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือตัวการเปิดออเดอร์นะครับ แบบมี Trialing Stop จะมากกว่านะครับ3ออเดอร์นะครับ เพราะว่าเมื่อเรามีการขยับตัว Stop Loss ให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการกันทุนนะครับ เวลาเราโดน เส้น stop loss เนี่ยจะมีโอกาสโดน stop loss มากกว่านะครับ เพราะเรามีการขยับสูงขึ้นไปนะครับทำให้เรามีการเปิดออเดอร์ที่มากกว่า ในขณะเดียวกันครับตัวเปอร์เซ็นต์ winning นะครับก็สูงกว่าเช่นเดียวกันนะครับแบบมี Trialing Stop นะครับ เพราะว่าแบบไม่มีเนี่ยจะอยู่ที่ 46%และแบบที่มี Trialing Stop จะอยู่ที่ 68%ครับ ตัว maximum drawdown นะครับก็ต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับ ต่ำกว่า 1%ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์ profit เนี่ยได้มากกว่าประมาณ 15%นะครับ จากกรณีที่ไม่มี Trialing Stop ครับ หากเพื่อนๆนะครับสนใจนะครับอยากจะได้ EA นะครับไปทดลองใช้ก็ติดต่อขอเข้ามาได้ทางอีเมลครับ แล้วก็อย่าลืมทำการ back test นะครับ forward test รวมถึง optimize ค่าดูนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ผมจัดทำในทุกๆ สัปดาห์สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเทรด สวัสดีครับ